เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด episode ที่เจ็ดของเรานั่นเองนะครับ สำหรับ part นี้นะครับเป้าหมายของเรานั่นก็คือสำรวจ Nether เพิ่มเติมแล้วก็หาเลเวลให้ครบสามสิบนั่นเอง หลังจากที่ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการเอ่อตายตรงนี้หลายรอบมากใน Nether นะครับ part นี้เราก็จะมาล้างแค้น Nether พวกนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ เนี่ยมีคอร์สอยู่ข้างบนผมก็ขุดเลย ไม่รู้ว่า part นี้เราจะได้เจอปราสาทใน Nether หรือเปล่านะครับ ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็จะทำการเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่มองหน้า Enderman เด็ดขาดมันก็กูตาย บอกเลยว่าเดินมาอย่างไกล เมกมานะครับ ไปขุดกันแล้วกัน อย่าเพิ่งทำอะไรผม อย่าเพิ่งทำอะไรกูเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยทำไมเลือกเหลือแค่นี้วะ ชิบหายละชิบหายละ อุ้ย piglin ชิบหายละกูเดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ขอจะจอดตรงนี้ก่อนเลย โอ้โห โหโหอันตรายมากใส่ชุดเกราะทองเลยนะฮะ ขุดคอร์สในถ้ำนะครับ โอ้ สำรวจกันต่ออุ้ยคอร์สเยอะจัดคอร์สเยอะจัด อุ้ย เออ ตกไปนี่มีลาวานี่สวยนะ โอ้ อันตรายว่ะ ต่อบล็อกเลย เออถ้าตกไปนี่กูสวยนะ นั่นไงกูว่าเลย ดีนะใส่ชุดเกราะทองมันจะไม่ทำอะไรเรานะครับท่านผู้ชม ขอชิมไม้สีแดงหน่อยเด้มีรสชาติเป็นยังไงอะ ไม้สีแดง โอ้ ทางมันแย่มากอะ โอ้ โห ทางโคตรน่ากลัวครับท่านผู้ชมครับ ผมจะ เดินต่อไปนะครับ ท่ามกลางป่าแดงอัน ร้อนระอุ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชมเจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปราสาทแล้วท่านผู้ชมครับ เจอปราสาทแล้วครับค่อยๆต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าข้างบนนั้นจะเจออะไรบ้าง กดก่อนนะครับ อันตรายวะ กลัวตายไม่ใช่อะไรหรอกแม่งมาไกลเกิน อันตรายจัดน่ากลัวจัด วิเราเจอ Nether wart นะครับ แต่ก็ได้ยินเสียงเอ่อเซเอ่อ skeleton สีดำเขาเรียกว่าอะไรวะ Wither skeleton เต็มเลยแต่ทิ้ง อุ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยมันจะเป็นเฮ้ยชิบหายแล้วกู เฮ้ยหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนก่อน แม่งมาทั้งสองตัวเลยว่ะ มาทั้ง Blaze มาทั้งไอ้นี่เลยอะ เฮ้ยมันยิงกันเองเว้ย ตอนนี้มันยิงกันเองนะครับผมเลยใช้จังหวะนี้ขออนุญาต loot ของแล้วก็จะไปจากที่นี่เลยครับ ผม อ๋อกระตุกกระตุกไอ้ไอ้ผู้ยิงกู อุ้ยโดนโดนโดนหนีหนีดิไอ้เหี้ยมึงจะอยู่ทำไมอ่ะ ตายกูตาย อย่าไม่ตายเว้ย โอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ไม่มีอะไรที่รีเลือดได้เลยอะ โอ้ไอ้เย้ย ยิงมาดิ ยิงกูดิ ไอ้เหี้ย เอ้ยเหี้ยเอ้ยมันตายมันตายอุ้ยมีตัวมีตัวประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ ยิงไปดิตายแล้วเว้ย ได้ blaze rod แล้วครับท่านผู้ชมใช่ไหมเขาเรียกว่า blaze rod ใช่ไหม blaze rod จริงด้วย โหแม่งมาอีกตัวอีกโอ้โห มาดิสัส มึงยิงกูดิ โอ้ยยังแม่งยิงจริงไอ้สุดโวยไอ้ โลไลมอนโอเคได้โลไลมอนแล้วนะครับ มาดิสัส โอเค พร้อมลุยมากท่านผู้ชม เราไปลุย Nether กันดีกว่า เฮ้ยแน่จริงทีละตัวดิวะ แน่จริงทีละตัวดิวะแน่จริงทีละตัวดิวะไอ้น้อง หมดครับเคลียร์ทางนี้ มามึงเดินมาอีก กูจะสอนให้มึงได้รู้จักกับ stone sword ของกูเป็นไงละมึง ขอลงไปดูหน่อยได้ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ขอกลับไปก่อนนะท่านผู้ชมเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อน เจอกันอีกแล้ว เฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะให้พ่อมึงสู้ในควาย เพื่อความปลอดภัยของเรานะ โอเค ได้โล่เพชรกลับมาแล้วครับ คุณเลย ขออนุญาตจัดของแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอ้ย ตายแล้วเว้ย กูได้ธนู enchant อะไรอะ อุ้ย infinity ว่ะท่านผู้ชม โอ้ยมึงใจเย็นๆกับกูดิเฮีย ดีเลยได้ธนู infinity มานะครับ ใช้เลยอุ้ยอุ้ย diamond diamond เอาอันนี้เก็บเลย diamond มาไอ้น้อง อุ้ยกล่องเต็มเลยป่ะ อุ้ยอานสวยอุ้ยบ้านเราขาดแคลนเหล็กซะด้วยสิ เก็บเลย ขอใช้ธนูใหม่หน่อยดิน้อง โอ้ย กี่ตัวเลยเฮีย เอ้ยพี่ถ่านใจเย็นพี่ โอ้ธนูไม่ยังกากเลยเฮีย เรายิงมันจากที่ไกลๆครับโอ้ย ตายหมดนะครับ โห มาเลยน้อง มาดิ ตายไปซะไอ้สัสไอ ชาติหมา ไอหำไฟ ไอ้เหี้ยเบ็ดล้อตกไปข้างล่าง หู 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 diamond diamond เอ้ยเก็บยังไงอ่ะ อืมเดสเดย์ดีของดีจัดของดีจัด โอ้โหไอ้เหี้ยมึงยิงกูเลยเหรอ โอเคนะผู้ชม ตอนนี้ผมเจอจุด spawn มันแล้ว ผมก็จะทำการ โอ้ เจ็ดแม่ไอ้เหี้ย มาฟาร์มแท่ง blaze rod กันนะครับ เราต้องการสิบสี่แท่ง มึงมาอีกข้างบนมันเป็น spawner นะครับ โอ้ โอ้โหโอ้โห อีกมึงมาอีก มาดิมึงลงมาดิบินทำไมอ่ะไอ้ไก่ มึงลงมากูรอรับมึงอยู่มึงลงมาเลย มึงลงมาไอ้สัตว์ มึงลงมาไอ้สัตว์ มึงลงมาไอ้สัตว์มึงลงมาไอ้สัตว์มึงลงมา สิบสามแล้วเว้ย อีกอันเดียว มาดิ มาดิ มึงไม่ยอมมามึงป๊อตเด้อมึงแหกเด้อโอ้ ขอโทษพี่ขอโทษ โอ้ย มึงลงมามึงลงมานี่มา มามึงลงมามา มึงลงมาดิมึงลงมาอุ้ยอุ้ย ลงมาดิ เออตีกูตีกูตายซะมึงอ่ะ แม่งไม่ยอม drop วันโลจะแตกละ มาอีกดิน้องมาอีกมาอีก มาอีก อุ้ย drop แล้วพอแล้วกลับบ้านกลับบ้านเลยกูกลับเลย ไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วครับ อุดเลย กลับบ้านเลยครับท่านผู้ชม เราจะกลับบ้านกันนะครับ อุ้ยมีดาบตรงนี้พอดีเลย มาเด้ หมามึงจะบินทำไมล่ะไอ้ไก่มึงกลัวกูเหรอ อืม ไอ้นี่มีอะไรเก็บมาก่อน เฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย แม่งใส่รองเท้าอันเดียวเฉยเลย มาดิ มึงยิงมากูไม่เจ็บเว้ยมันยิงไม่เข้าเฮ้ยไอ้เหี้ยทีละตัวดิ ทีละตัวดิโอ้ไอ้เหี้ยนี่ตีแรงซะด้วยสิ มึงจะตีแรงหาเหี้ยอะไรวะน้อง เออ เราจะไปจากที่นี่กันสักที กลับบ้านครับผมได้เวลากลับบ้านเลยน้อง โอ้ในที่สุด ในที่สุดกูจะได้กลับบ้านแล้วโอ้ ขอกลับบ้านกลับบ้านแล้ว ไม่เอาแล้วกลับก่อนกูกลับเลยไม่อยู่แล้ว แก๊สอีกแล้วเลย โอ้ยมึงเอาไงกับกูวะไอ้เหี้ย มาดิ มึงจะมาเอากูตายตรงนี้เหรอวะ โลกูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย อย่า โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit มันหายไปแล้วมัน respawn ไปแล้วไอ้น้องกลับบ้านเลยกูกลับบ้าน ค่อยมาทีหลัง อู้กลับบ้าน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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วแล้วหลังจากมาถึงบ้านผมก็ทำการเก็บของก่อนเลย เก็บของก่อนนะครับเชิมได้เพชรมาสี่เม็ดนะถือว่าดีเลย หลังจากมาถึงบ้านนะครับผมก็ให้อาหารไก่นะครับเมื่อกี้ให้ไปแล้วแต่ลืมอัดนะครับแล้วก็ไก่ผมก็ตายไปสองตัวด้วย อย่าให้รู้นะว่าใครมันกินไก่กูไอ้เหี้ย ผมก็มาทำการให้อาหารน้อนๆวัวของผมต่อนะครับ ให้ไปเลยเลี้ยงไปเลยน้องโตไวๆจะได้เต็มคอกนะ ผมจะทำห้องปลูก Nether wart ไว้ข้างใน เฮ้ยข้างในประตู Nether นะครับ ขอขุดก่อน เอาละครับหลังจากขุดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ทำการ เปลี่ยนพื้นนะเป็นอ่าบล็อก เขาเรียกว่าบล็อกอะไร โซน soul sand นะฮะเราจะเปลี่ยนบล็อกเป็นบล็อก soul sand นั่นเอง เหมือนว่าเราจะเก็บบล็อก soul sand มาไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ผมเลยจะทำการปลูกเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วผมจะตกแต่งในการเอาไม้จาก Nether นะครับ มาวางล้อมรอบเลย หลังจากวางไม้เสร็จเราก็ทำการปลูกนะครับ ก็ตกแต่งห้องภายในสักนิดนึง หลังจากตกแต่งเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ออกมาอีกทีก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนอน save สักนิดหนึ่ง โอ้โหรู้สึกว่า part นี้จะไม่ได้นอนหลายวันเลยนะเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชมผมก็ทำการเคลียร์ตรงนี้แล้วก็ ทำเป็นอ่าฟาร์มแตงโมกับ ฟักทองเคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน เอาละครับหลังจากเคลียร์พื้นที่เสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลย เราก็จะมาอ่าขุดบล็อกนะครับแปดบล็อกนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็เว้นไว้สองช่อง ใช่ไหมสองช่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บขุดอีกนะครับแปดช่องนะครับ โอเค ก็วางน้ำไปเรื่อยๆเลย วางน้ำเสร็จเราก็จะมาพรวนดินกันนะครับ ก็ปลูกนะครับนี่คือแตงโม ต่อไปก็เป็นฟักทอง โอเค โอเคนะครับปลูกเสร็จเลยปลูกไปเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ปลูก แปลงผักของเราเสร็จแล้วแล้วครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่เราไปตะลุย Nether ตายเป็นยี่สิบกว่าครั้ง พูดแล้วแค้นอืม แล้ววันนี้เราก็ mission fail ตรงที่เราไม่ได้เลเวลสามสิบนะครับแต่เราก็ได้แท่ง blaze rod มา ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับ สำหรับ part หน้านั้นจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอติดตามรับชมต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ part นี้ขอบคุณครับ